ป๊าดพี่น้อง สวยมากเลย ป๊อปแปม ดูทะเล อุ้ย อุ้ยเนี่ย ทะเลหมอก ป๊อปแปม ป๊อปแปม โอ้ยเย็นมากครับ ป๊อปแปม ทะเลหมอกสวยมากเลย อู้เย็น อากาศสิบกว่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม องศา ประมาณนี้ครับ อย่าเห่ากันเถอะ อย่าเห่าเลยฮือ เฮ้ยหนาว วันนี้ไปกี่กิโลไม่รู้ ไปด้วยไหมนี่ ร้อย ร้อยกว่าโลเองไม่ไกล
สองชั่วโมงสี่สิบจ้ะ
โอ้ย ชิวๆ ร้อยยี่สิบ
หกสิบหรือเปล่าพ่อ
ใคร
เรา
ทางโค้งเหรอ
ร้อยหกสิบหรอมั้ง
ไปฝากไปนอน มันจิแจ้งแล้ว หกโมงแลงตื่น
กะสินอน
แล้วก็จมว่าอ้วนว่าสั่นอีผาก
หกโมงเช้าฮอดหกโมงแลงจ้ะ
หย่ำมึง โอ้อันนี้มือมือขวาบ่
จ้านี่มือขวาแล้วมือซ้ายสวัสดีครับสวัสดีครับน้องร้านร้านจ้ะ
โอ้บ้านเดียวกันบ่ หลานอ๋อ
ลูกลูกพี่สาว
เว้าเป็นบ่
อันมันเป็นกึกตัวจ้ะ
บ่เห็นมันเว้าจักเถื่อมันมาอยู่พอปีล่ะบ่เห็นมันเว้าจักเถื่อเว้านำหมู่บ่ล่ะ
มันเป็นกึกจ้ะมีแต่ที่ขับรถซอยอ้ายบอก
เว้านำหมู่บ่เว้าอยู่แม่นบ่
ผมไม่เห็นคน
เว้าอยู่ครับ เว้าอยู่ครับ
เจ้ากระสอนความคนที่หนึ่งเด้มันมาหนาวลงกระแตที่มัน
อีพอก็ได้
อีภาคยำตับมึงเอ้ยพุ่นมึงมึงบรรยากาศนะพุ่น
ทะเลหมอกบรรยากาศเป็นได้ยังพ่อ
พ่อ
สีตากหมอกไป
อุ้ยบ่
พ่อเย็นดัก
ไปไป
พ่อมันเย็นดัก
ขอย ขอยยันอันอันอัน
ว้า
ว่าบรรยากาศได้แห้งไทยไปนี่หมอก
นั่นน่ะ เฮ้ยพ่อพ่อว่าให้มาดักผม
ทั้งหมอกทั้งผาด
อืมอุ้ย หาดเขากับหนามึง
อุ้ยแรงมาก อุ้ยมาหมอกครับแท้ ทั้งงานบ่ประทุกงาน
หอยเงี้ยวโอ้หอยเงี้ยวโอ้หอยเงี้ยวอะไรเลยมากเลย
เฮาเหี่ยวเขา
เป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยอ่ะ
เฮาเหี่ยวเขามาเซิร์กันอยู่ข้างเรานี่
อุ้ยอย่ามา
ป๊อปแปมนั่นเป็นเหี่ยวอยู่หั่น
โว้ยบ้าบอกเขาแตกบ่ใส่
เขาแห่งกระเดากันอยู่หนาหันผู้ตัวเขาเดาด่ากันอยู่หนาหัน
ผู้ใดมี
ข่อยจน
อันข้าวเที่ยงเหี่ยวอยู่ยังขึ้นแม้แตกโคบโคบมา เนาะคือ
กรีด
แค่แค่อยู่เต็มนู้น
ดีโต้บ่เหี่ยวสิเต้นเนาะ
ป่านนี้กรีดกันแล้วก็เอาเงินมาให้อันอันอันว่าจากสี่สองร้อยพะนะ
โอ
ว้าย้มาจ้างหน่อย
ย คือจ้างแพงแท้
เอาบ่
จากอืม
ยี่สิบบาทก็แพง
พ่อใหญ่หลอดยางยางวนเลยพ่อใหญ่หลอดยางวนเลยวันใส่วันขวาเลยเว้ยบ่ได้นอนเลยพ่อใหญ่หลอด
จ้างสองร้อยมาจ้างหน่อยเด้
พูดน่ะอู้งามหลาย
อุ้ยพ่อมันคือจังอยู่
เขากับหน้าตาเธอหลาย
แม่นค่ะฉัน
บ่แม่นหมอกได้ถาดไหม
โอ้ยพ่อใหญ่เฒ่า
อ่ะยืนยืนยืนหนึ่งสอง
กรีดการดกรีดการดอยู่หมู่บ้าน
แรงแรงมาก แรงได้อีก แต่ว่าหมอกคักอีหลี
ขนาดอันยี่สิบบาทกระจ่างหอมแมนขอหอมยี่สิบบาทข่อยได้มาสองแบ่งหูบ่หอมแม่ข่อยว่า
อืม ตะลิตนเขาเนาะบักไปหอมไปโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวนี้มันกุยเด้
แรง
นอนอยู่หน้าหานตอนนี้ปลุกบ่ตื่นแม่น
บ่ สลบเด้
เหาะเทื่อแรกกันยางเซซ้ายเซขวาแล้วเทื่อสองฮุบลงไปเลยแหม้
เฮ อ
ถึงจ้างหอมคือเขาบ่น่ะ
ไปเป็นหยัง
อืม
ไปเป็นหยังสิจังให้หอม
ฮะ เขาจึกจ้างหอมเศร้าบาทเขาอันมันก็เลยบ่ให้หอม
หอมแก้มหอมแก้มพวกนั้นเลยเออในนนในนนอายขอหอมแก้มว้าบ่แม่นพุ่นน่ะ
เอาคือเย็นเข่าเย็นเข่าเถอะสู
สิบห้าองศาเลยนี่
แต่ละเฒ่าแล้วกระดูกเริ่มบ่มีแคลเซียมกินแคลเซียมหลายๆ
บ่
เดี๋ยวเบิ่งข่อยเนี่ยข่อยกินแคลเซียมหลาย
กระดูกพรุน
โอ้ย
เสียซุมนี่แหม่พอ
ไปพักปั๊มไหนเฮาปั๊มแรกบ่
ทุกข่อยซื้อมาที่แรกมันก็งามอยู่เด้
จันบาท
ทุกข่อยซักไปซัก
มาไงอัน
จันบาท
มามันก็ยังค้นมาเป็นสตังค์นี่แหละ
พ่อ อันอันนี้ผัวเจ้า
จักพอใหญ่จักพอเนาะอีผากมึงเอ้ย
อันเนี้ย อันเนี้ยอันอันผัวเจ้าเอาให้ข่อยเสือตัวเนี้ย
ผู้ใดพ่อใหญ่
มาไงไอ้เค้ก
โอ้เค้กเอ้ยเฒ่าสำบายดีบ่
เพิ่นว่ามันสิสีดักเจ้า เพิ่นว่าไหมบรรยากาศคือว่า
โต พูดอะไรก็ไม่รู้น่ะสิดังสิดาก
เมลี่อยากเมลี่บ่
ป๊อปแป๊มคือผู้หายแต่แฮงตึงเจ้าแฮงผู้หาย
เมล โอ้ยยามมื้อเช้ามันก็สิล่ะ
ผมผู้หมอยหมาหั่น
เจ้ายังคิดว่าหมอยหมามันสิงามปัดผมหลายอยู่ติ
รู้แต่ว่าผมพยากันใจเราเหลียบไม่ดีเด้
เอ้าผมข่อยตรงเลยงาม
เออมันก็เป็นอย่างสั่น
คันคันอิหยังงามเพิ่นสิตีหมู่โลดดอก
เอามันก็สมควรว่าบ่ล่ะเบิ่งผมมึงหันเบิ่งแน่กูนึกว่าขนคูเปอร์
มันมีส่ำนี้ เบิ่งขนเสียอีเบียก่อนอันดับแรก
ผู้ใดมาอาบน้ำอยู่นี่
อาบแมวมึงจะเข้าเหี่ยวตัวนั้น
เหี่ยวจังไหนคืออันใหญ่
กูนอนกูนอนอยู่รถกูโยก
สแต็กน้ำสแต็กน้ำเบิดองค์หนึ่งผมก็เขียนองค์วงพวกใหญ่หนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว กูนอนอยู่อ่ะ
สุด
รถโยกว่าสั่นเขาเซิ่งกันอยู่ข้างรถกู
โอ๊ยแรงมาก
เขาอิงรถกูอยู่เนี่ยนี่กูก็
อีหลีติ
กูก็โปะกดกูก็กดรีโมทแป๊บแป๊บแลนพากันแลนมาสั่นอีหลีว่าไอ้เอียงไฟมันเห็นยังรถกูเงือบเงือบเงือบกูก็กดปุ๊บพากันปุบปับปุบปับ
เรื่องกันอยู่ข้างรถ
ก็คือบ่โทร
ปุบปับเนี่ย
มื้อนี้ได้โชคแท้มื้อ
ข่อยมาเบิ่งได้พ่อ
หืม
ข่อยก็อยากเห็น
นี้ได้โชค
กูถ่ายคลิปไว้อยู่
โอเค
อือเออเออทันเออเออตอนนี้ตนมึงเนาะ
อุ๊ยผู้ใดสร้างว่าจังฮีจังให้สร้างกันค่ารถเลย
อุ้ยหนาวหนาวเด้อเย็นมากเลย
นั่นแล้วไปเหี่ยวไปหาทายเล่า
อุ้ยแทบช็อกแทบช็อก
ข่อยยังกันใช่เนาะ
แม่
หัน
แรง
ไอ้หันหลังของไอ้
ป้าดนับตกสอยสวรรค์พี่น้องแม่ป้าด
อีพ่อ
มันไหนจังไรก็กูอีกเนาะ
อีพ่อ
คือจะหยุดเลยเอาซ่อนเอาซ่อนทอเหี่ยวเนาะของจานบาทเป็นอะไรของจานบาท
เจ็ด
ปาดพุ่งดีวะปาดพ่อออกกว้างกว้างกว้างกูนั่นอยู่
บอพวง
บ่พุ่งบ่
อาจารย์มาดิเปียกวัดโปรตีนอันนี้ก็พุ่งดีแท้
อู้ยบ่
โอ้
บาด
ย
เอากุญแจรถมายังไงถ้าแตกทีโอ้
เดาเนาะ
กูเลยย่างน้ำเงิน
โอ้ยน้องข้าบอก
มันก็ย่างงอมเปลี่ยนอยู่
น้องข้าบอกน้ำตกสวรรค์อยู่พี่
ใหญ่นะผัวพี่
เออเนาะจานบาทระบบผุ่งเนาะบาทเนาะ
ปุ่ง
ว่าว่างขึ้นฉากเนาะมีการจงจิก ฟังดิ
เอ
อิหยังอิหยัง
อ
อิหยัง
เราจ้องแต่ผู้สาวนะคีย์บอร์ดบ่
เออ
อ๋อแสดงว่าจ้องผู้เดียวกัน
เล่นนะ คีย์บอร์ดบ่เล่นจ้องแต่ผู้สาวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยว่าเอาจานบาทเอาเบิ้งเอาหุ่นพุ่นผู้งาม
มันก็เป็นตาละจ่องอยู่ดอกมันหนาวมันเลยอันใส่เสื้ออันใส่เสื้อใส่เดียวแม่อันอันอันนมอันแจกนมแม่จะได้บ่หนาวให้อู้ขวดแล้ว
เออ
เขาเต้นเขาเต้นเขา
พากันหนาวไปสั่น
ละเงืดเนาะ
เขาเจ้าเต้น
ไม่เราก็เต้นแต่ว่าสักพักหนึงมันก็หนาวแล้วมันก็จะหนาวมาก
น้ำเฮาเลย พ่นกับที่บ่ออก
เขาเต้นตลอดไหม
เมื่อนั่นสิบองศาอยู่ใสแต่ว่าสิบองศาอยู่ขอนแก่นเมือง
เดี๋ยวเคยยางลงไปเมืองบองไงเขาแตกตัวสวดอยู่ยาง
อยู่อุดรบ่
โอ้
ไป
อุดร
ย
เมืองอุดร
มันหนาวหนาวได้สิบเอ็ดองศามื้อนั้น
เป็นมังกร
อุดรเหมือนเต้นมังกร
เต็นมังกร
ขอนแก่นทั้งสิบองศา
ก็มีมันใหญ่หนึ่ง
โอ้
ทั้งลม
คือกันแล้วก็
ซูซีนี่ล่ะยายซูซีนี่ล่ะ
ใส่เสื้อใส่เดียวคือกัน
ซูซีนี่อยู่
อันนี้สิบห้า
เลยสิบสาสิบห้าบ่
อืม
มื้อนั้นสิบเอ็ดได้อุดรน่ะ
สิบสี่
ขอนแก่นเมื่อนั้นสิบองศาปลายนิ้วลาซ่าไปเบิดเลย
เฮ้ยหนาวให้หนาวขาด
จนว่าสมพ่อเขาได้ใส่ถุงมือ
นี่ได้มะขามบ่นี่
พอจะใส่ถุงมือฟอดอยู่มาลัง
กินแล้วก็ ขี้บ่นี่
จะตัดอ้อย
กินแล้วก็ขี้
กินแล้วก็ฉี่
อืม
แตก
เอ้า
กินแล้วก็ฉี่
แซวๆ
เตรียมตัวเดินทางฮึ
คนหลาย ผู้เฒ่าบ้าน
กินแล้วก็ฉี่
กินแล้วก็ฉี่
คนเต้นดีบัง
ขี้บ่แม่นฉี่
ขี้ขี้ละฉี่แจก
ซุมนี่บ่มักล้างหน้าเนาะไปฮอดไสจั่งล้างนี่ ไปฮอดงานพู้นบ่
ง่ายขึ้นรถกระล่างไปเลย
ว้ายกลางในรถนั่นล่ะไอ้ว่าก็ได้
ฟังเลย
มันในข้างนอกมันหนาว
นี่นี่เอานี่จะบ่ล้าง
อุ๊ยดี
กระล่างในรถคือกัน
นี่มันนอน
ว่าได้แต่ง
นอนจน นอนตื่นหนึ่งพุ่นน่ะ
แต่ว่าผู้ใดแซมแห่งประเทศไทยบ่ล้างหน้าฮู้บ่พ้นอีภาคนั่น
ผูู้ใด นี่แม่นอยู่
ไปฮอดงานอีกสามมื้อก็บ่ล้าง
ลายย่านแสงแดดกระทบแล้วล่ะจะเป็นฝ้า
แซ่บ แซ่บประเทศไทย
แต่ว่าแต่ว่ามีผู้หนึ่งกำลังมาดีเดี๋ยวนี้
พูดเลย
บ่าวเอก
เออ
เออเออ
บ่เอกส่งบ่เอกประกวดกับผีปอมแปมได้
บ่ไอเอกคักกว่าล่ะเด้อไอ
เออแต่
เลยเด้
เอกคักกว่าล่ะ
ว่าบ่าวเอกบ่าวเอกคักกว่าได้เพิ่น
ร้องพื้นแล้วติดเบิดมือเลย
เพราะว่าเพิ่นว่าอิหยัง
บ่แม่นร่องพื้นแล้วใส่ไม่เยอะเด้
เอ่อเอาไว้กันแดดเพิ่นว่า
กันแดด
อันอันพี่กระโซ่แม่
เออที่ไหนได้เพิ่นหน้าเพิ่นแหล่
แล้วใส่พี่กระโซ่
มันกันแดดดอก
บ่เอกแล้วใส่พี่กระโซ่กบหนาแล้ว
อีหลีมือนั่นตอนนั้นลาหนาเปื่อยแล้วไปเอกมาหนาแล้วยังเปกกว่าหลายอยู่มือนั่นน่ะ
มันเป็นยังไงเราใส่พี่กระ
เอา
เราประกาศไปใช้เลี้ยว
โซ่เรา
หนวดจั่งใดคือเฮ็ด
แล้วเราจะหายคน
จีดีแท้หน้ายากจั่งใด
น่ารักไหมจ้ะ
เขาไปกินน้ำพุ
ฮะ
ยักษ์น่ารัก
อยากอยากอายคน
หน้าตบ
เออไปกินข้าวผมไปดอกหายคน
เพิ่นมาเก็บค่ารถเหรอเฮ้ย
พอใจวะ
โอ้ยเข้าใจแล้ว อ่ะพอกันคลิปหน้าพอกันอยู่งานครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังเอาเอาเอาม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 าขอขอภาพจัดมาจัดมาหนึ่งสอง
ว่าเราตัวขันเป็นพยากันใจ
โอเค
ไม่ยัง
พยากันใจไม่ใจไทย
บ่แม่นบ่ว่าอันนี้อันนี้บ่บ่ถือ
แล้วเจอกันที่ต่อไปครับพี่น้อง
เอามึงยังสิถ่ายอยู่ติ
จะมาคือถาดคือข่อยแต่พอ
ฮะ พอกันใหม่ครับเดินทางแล้วนะครับ บ่ทันได้ออกดอกจ้าเพราะว่าเขาบ่ทันออก
ผู้เดียว
สวัสดีจ้า